สวัสดีทุกคนกันนะครับผม วันนี้พี่หนุมาน TJ จะมาเล่นเกม Spruki Five Nights at funkin' กันนะครับ นี่ อยากสู้กับตัวนี้จัง นี่ อยากสู้กับตัวนี้จังพี่หนุมาน TJ อยากสู้กับตัวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนทุกคน อุ้ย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 ทุกคนรู้สึกว่ามาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอาใหม่เอาใหม่ฟื้นฟื้นฟื้น เอาเว้ยหนุมาน TJ แพ้ ใหม่เลย เอาใหม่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  เอาใหม่นะครับทุกคน เอาใหม่เลย โอ้ย โดนไปหนึ่งเลยเมื่อกี้เห็นเฉยเลย โอ้ดู โฆษณาเลย นะครับทุกคนหนุมาน TJ ต้องผ่าน รวดเร็วเลยหนุมาน TJ พี่หนุมาน TJ รู้สึกรวดเร็วเลย โอ้หนุมานทีพี่หนุมาน TJ จะต้องกดแบบนี้ โอ้โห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 ดูดิทุกคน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  ทุกคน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  ทุกคนเอาใหม่แพ้อีกแล้ว เอาอีกครั้งหนึ่งถึงจะผ่าน อีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งสองครั้งที่สอง ครั้งที่สอง เราต้องผ่านพี่หนุมาน TJ ต้องผ่านดีได้ ผ่านแล้ว ต่อไปไปตัวใหม่เลย สู้กับตัวนี้หน่อย ไปเลย ไปเลยนะครับ นี่ไปเลย ช้ามากเลย โคตรช้าเลย โคตรช้ามาก โอ้ พี่หนุมาน TJ ถ้าไปเรื่อยๆ ยากแน่เลย ผ่านแล้ว โอ้โห กากมากเลย ตัวเจ้าตัวนี้เนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ คอมเมนต์ด้วยนะ อ้าว อะไรกัน เปลี่ยนซิไปเล่นฟรีไฟเฉย ไปเล่น ROV เฉยเลย อะไรเนี่ย เอาใหม่เลย เข้าใหม่เลยทุกคน เอาต่อไป สู้ผ่านแล้ว เจ้าตัวนี้ เอ้า อะไรเนี่ย จะเป็นซิวเล่น ROV เลย เอ้า โฆษณาเกม เอ้า ผ่าน เนี่ย ผมไม่รอช้า พี่หนุมาน TJ ไม่รอช้า โอ้โหภาพพื้นหลังเป็นแบบนี้แล้ว พอภาพพื้นหลังเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว เอาดีกว่าผมเล่นจบแล้วผมเล่นแค่นี้นะทุกคน เข้าไปที่อาร์ตแอปอาร์ตนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ กด Subscribe กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์ ว่าถ้าชมแล้วรู้สึกเป็นยังไง ถ้าทุกคนกดติดตามให้ผม ผมจะได้พลาดคลิปมาใหม่ บ๊ายบาย